คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีทำวุ้นกะทิใบเตยกรอบอร่อยไม่แยกชั้นแล้วก็ไม่คายน้ำทานกันนะคะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และสำหรับถาดหรือว่าพิมพ์ทำวุ้นก็จะเป็นขนาด แปดคูณแปด ลึก สอง นิ้วนะคะ รายละเอียดของส่วนผสมทุกอย่างจะอยู่ท้ายคลิปค่ะ และก็จะมีดังนี้ อันดับแรกเลยก็จะมาแช่ผงวุ้นไว้ในน้ำก่อนนะคะ และส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของวุ้นใบเตยน้ำเปล่า สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ผงวุ้น หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คนให้วุ้นจมน้ำ และส่วนที่สองก็จะเป็นวุ้นกะทิ น้ำเปล่า สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ผงวุ้น หนึ่ง ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ แล้วแช่ผงวุ้นไว้ในน้ำอีก ยี่สิบ นาที ผงวุ้นจะได้อิ่มน้ำเวลาเรานำมาทำวุ้นวุ้นจะได้ไม่คายน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการทำวุ้นอีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีใบเตย เจ็ด ใบล้างให้สะอาด จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วก็จะนำไปปั่น เติมน้ำสะอาดลงไปให้เกือบท่วมใบเตย จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียด เสร็จแล้วก็นำมากรองแยกกากแยกน้ำออก สำหรับน้ำใบเตยใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ และนี่ก็จะเป็นส่วนผสมของวุ้นกะทิ น้ำแช่วุ้น กะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชาหรือปรุงให้ออกเค็มนิดนึงนะคะ ถ้าหากท่านไหนใช้เกลือเม็ดเล็กก็ต้องลดปริมาณลงค่ะ และส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของวุ้นใบเตย น้ำใบเตย หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ผงวุ้นที่แช่น้ำไว้ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือว่าความหวานตามชอบ พอพักวุ้นมาครบ ยี่สิบ นาทีเราก็จะมาเทวุ้นลงหม้อ ก่อนที่จะเทก็อย่าลืมคนก่อนนะคะ เสร็จแล้วนำหม้อวุ้นขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลาง แล้วคนไปเรื่อยๆอย่าหยุดคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผงวุ้นจะติดก้นหม้อ คนจนวุ้นสุกใส สังเกตจากไม้พายไม่มีเม็ดเล็กๆติดที่ไม้พายก็แสดงว่าวุ้นสุกแล้ว จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไป แล้วคนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายหมดแล้วก็ปล่อยให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟทันทีแล้วทยอยเติมน้ำใบเตยลงไป เติมไปคนไปแบบนี้นะคะ อย่าเติมตอนน้ำเดือดๆนะคะ เพราะใบเตยจะเป็นเม็ดเล็กๆจะทำให้ไม่น่าทานค่ะ พอคนวุ้นและใบเตยเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็มาเทใส่ถาด เราจะแบ่งเทสองครั้งนะคะ จะทำเป็นสี่ชั้นค่ะ เสร็จแล้วมาทำวุ้นกะทิกันต่อ ถ้าหากบ้านไหนมีเตาสองหัวก็สามารถทำพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ทั้งวุ้นกะทิและวุ้นใบเตย เติมน้ำวุ้นลงไปเปิดไฟกลางแล้วคนไปเรื่อยๆอย่าหยุดคนจนกว่าจะเดือดหรือว่าวุ้นจะสุก พอวุ้นสุกใสหรือไม่มีเม็ดเล็กๆติดไม้พาย ก็เติมเกลือป่นน้ำตาลทราย แล้วคนให้น้ำตาลละลาย แล้วปล่อยให้เดือดอีกครั้งหนึ่งพอเดือดก็เติมน้ำกะทิลงไป จากนั้นก็คนให้เข้ากัน สังเกตจากข้างหม้อพอมีฟองเดือดเล็กๆก็ปิดไฟ วุ้นกะทิจะไม่ปิดไฟก่อนเติมน้ำกะทิเหมือนน้ำใบเตยนะคะ เพราะว่าเราต้องการไม่ให้กะทิบูดไวต้องรอให้เดือดนิดหน่อยก่อนที่จะปิดไฟค่ะ แต่อย่าปล่อยให้เดือดนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวเนื้อวุ้นกะทิจะไม่เนียน และสำหรับหม้อวุ้นใบเตยเราก็นำขึ้นตั้งไฟอ่อนๆก่อนประมาณหนึ่งนาที ทยอยอุ่นน้ำวุ้นเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนๆก่อนนะคะ เดี๋ยววุ้นจะจับตัวกันแข็งซะก่อนก่อนที่เราจะทำเสร็จค่ะ และก่อนจะเติมวุ้นกะทิในชั้นถัดไปเราก็มาเทสดูก่อน ว่าวุ้นจับตัวหรือว่าเซตตัวกันดีหรือยังนะคะ ถ้านิ่มเกินไปก็อย่าเพิ่งเติมวุ้นกะทินะคะ เพราะว่าเดี๋ยววุ้นจะทะลุลงไปด้านล่าง แต่ก็อย่าให้วุ้นแข็งเกินไป เพราะว่าวุ้นจะแยกชั้น ให้มีความหยุ่นๆแค่นี้ก็พอค่ะ จากนั้นก็ทยอยราดวุ้นกะทิลงไปเบาๆ ทำแบบเบามือนะคะ หรือจะตักราดทีละทัพพีก็ได้ค่ะ สำหรับวุ้นกะทิเราก็ทยอยอุ่นไปด้วยไฟอ่อนๆ ขั้นตอนการอุ่นก็อย่าลืมคนด้วยนะคะ วุ้นจะได้ไม่เซ็ตตัวก่อนที่เราจะทำเสร็จ ขั้นตอนก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่ทำออกมาสวยงามน่าทานมากๆเลยนะคะ ค่ะก่อนที่จะราดน้ำวุ้นชั้นถัดไปก็มาเทสดูก่อน ใช้ช้อนแตะดูถ้าเนื้อวุ้นด้านบนพอหยุ่นๆ ก็สามารถราดได้เลยค่ะ ราดแบบเบามือนะคะ น้ำวุ้นจะได้ไม่ทะลุลงด้านล่าง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกชั้น เสร็จแล้วก็จะพักวุ้นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือจนกว่าวุ้นจะเซ็ตตัว พอวุ้นเซ็ตตัวก็สามารถนำไปแช่ในตู้เย็นก็ได้นะคะ ทานเย็นๆจะได้รสชาติอร่อยๆค่ะ พอวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วจะนำวุ้นออกจากถาดนำมาหั่นข้างนอก หรือจะสะดวกหั่นในถาดก็ได้นะคะ วิธีแกะออกจากถาดก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะเท่านี้เราก็จะได้วุ้นกะทิใบเตยกรอบอร่อยไม่แยกชั้นและไม่คายน้ำ สูตรนี้อร่อยสามารถทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ แช่ตู้เย็นทานเย็นๆนี่รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ